นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะมัตถุ รัตนัตตยัสสะ ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระรัตนตรัย อันประกอบไปด้วยพระพุทธเจ้า พระธรรม และพระสงฆ์ ก็ขอเจริญพร เจริญสุขแก่ญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัท ทั้งอุบาสกและก็อุบาสิกา ผู้ใจบุญใจกุศลทุกทุกท่าน ญาติโยม สาธุชนทั้งหลาย วันนี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์ที่ เก้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นอีกอาทิตย์หนึ่งที่ ท่านทั้งหลาย ก็ต้อง อยู่บ้าน ไม่สามารถที่จะมาปฏิบัติธรรมวันอาทิตย์ได้ ก็คงจะต้องรับชมรับฟัง การปฏิบัติธรรมทางออนไลน์ ซึ่ง สถานการณ์โควิดในปัจจุบันนี้ ก็ยังมี คนติด เป็นจำนวนมากในแต่ละวัน แล้วก็ยังมีคนที่เสียชีวิตไปอีกจำนวนหนึ่ง ก็ถือว่า เป็นจำนวนที่ประเทศไทยนั้น ยังไม่เคย มีเรื่องราวแบบนี้ การระบาดครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สอง คนติดก็ไม่มาก คนตายก็ไม่เยอะ แต่เที่ยวนี้ คนติดแต่ละวันนั้นเป็นจำนวนพันกว่า สองพันกว่า คนตายก็สิบกว่าคน ยี่สิบกว่าคน บางวันถึงสามสิบคน นะก็คงจะเป็นช่วงวิกฤตครั้งหนึ่ง ของประเทศไทย นะที่เราทุกคนนั้นต้องร่วมมือร่วมใจกันผ่านวิกฤตนี้ไปให้ได้ เราก็ต้องปฏิบัติตามคำของรัฐบาล เชื่อในการปฏิบัติตัวของทางสาธารณสุข และที่สำคัญที่สุด ก็คือการที่เราต้อง ป้องกันตนเอง นะป้องกันตนเองถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด นะการสวมหน้ากากอนามัย การล้างมือทุกครั้ง และก็การเว้นระยะห่างทางสังคม นะสามปัจจัยนี้ จะเป็นส่วนช่วยทำให้ โรคระบาดในปัจจุบันก็จะลดน้อยลง ตอนนี้รัฐบาลก็เร่งดำเนินการ ในเรื่องของการจัดหาวัคซีน การฉีดวัคซีนให้กลุ่มเสี่ยงต่างๆ นั้นก็เป็นช่วงที่ เราทุกคนต้องร่วมมือกัน นะต้องมีความสามัคคีกัน แล้วก็เดินไปในทางทิศเดียวกัน อาตมาเชื่อว่า เราก็จะผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปได้ นะด้วย ความร่วมไม้ร่วมมือกันของคนไทย นั้นท่านทั้งหลายก็ต้องดูแลตนเองด้วย นะต้องป้องกันตัวเองให้ดีที่สุด นะจะได้ไม่ติด โรคไข้หวัด นะเพราะว่าตอนนี้ ทรัพยากรบุคคล ก็คือทาง สาธารณสุขหมอพยาบาล ก็คงทำงานหนัก ทั้งเรื่องของสถานที่ ทรัพยากรสถานที่ อุปกรณ์ต่างๆก็เริ่มน้อย เริ่มขาดแคลน ดังนั้นเราก็อย่า เราก็ต้องช่วยกัน อย่าเพิ่มภาระให้กับสังคม ดังนั้นต้อง ช่วยกันระมัดระวัง สิ่งเหล่านี้ก็จะช่วยทำให้การระบาด ในปัจจุบันนี้ผ่านไปด้วยดี เอาล่ะญาติโยม สาธุชนทั้งหลาย ก็ถึงเวลาที่ท่านทั้งหลายจะได้สดับรับฟังพระธรรมเทศนา ซึ่งพระธรรมเทศนาในวันอาทิตย์นี้ อาตมาภาพก็จะได้แสดงธรรมต่อเนื่อง จากสัปดาห์ที่แล้ว นะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วได้กล่าวถึงเรื่อง ความเป็นมงคล นะอธิบายว่าอะไรคือมงคล นั้นวันนี้ก็จะต่อ ในเรื่องที่ว่า มงคลข้อที่หนึ่งและมงคลข้อที่สอง มงคลข้อที่หนึ่งก็คือการไม่คบคนพาล มงคลข้อที่สองก็คือการคบบัณฑิต แต่ก่อนที่อาตมาจะได้อธิบาย รายละเอียดต่างๆของมงคลข้อที่หนึ่งข้อที่สอง ก็จะขอย้อนให้ท่านทั้งหลายได้มีความเข้าใจ เรื่องของคำว่ามงคลอีกสักครั้งหนึ่ง คำว่ามงคลแปลว่าความเจริญ นะที่เรา แสวงหากันอยากได้มงคลอยากเป็นมงคลอยากทำมงคล มงคลแปลว่าความเจริญ หรือแปลว่าเหตุแห่งความเจริญ หมายถึงสิ่งที่จะทำให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ในชีวิตของเรา ในการดำเนินชีวิตในการประกอบชีวิตของเรา ต้องมีเหตุก็คือมีความเป็นมงคล ท่านทั้งหลายความเป็นมงคลนั้นไม่ได้เกิดจากปัจจัยภายนอก ไม่ได้เกิดจากวัตถุ บุคคลสถานที่คนอื่น แต่มงคลนั้นเกิดจากการประพฤติปฏิบัติตัวของเราเอง ดังที่พระพุทธเจ้านะได้ทรงตรัส เหตุแห่งความเจริญหรือว่ามงคลสูตร นะสูตรแห่งความเจริญเอาไว้ พระพุทธเจ้าได้ทรงตรัสว่า บุคคลผู้จะถึงความเจริญ ถึงความเป็นมงคลนั้น ต้องปฏิบัติธรรมสามสิบแปดประการ นั้นดังนั้นมงคลจึงมีสามสิบแปดประการ เหตุที่จะทำให้คนเราเจริญนั้นมีสามสิบแปดประการ นั้นวันนี้ก็จะเป็นมงคลข้อที่หนึ่งและมงคลข้อที่สอง มงคลข้อที่หนึ่งก็คือการไม่คบคนพาล มงคลข้อที่สองคือ การคบบัณฑิต ท่านทั้งหลาย พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงธรรมเรื่องมงคล แล้วก็ทรงยก การไม่คบคนพาล และการคบบัณฑิตเป็นมงคลข้อที่หนึ่งและข้อที่สอง ก็ย่อมแสดงให้เห็นว่า ชีวิตของเรา จะเป็นมงคลหรือไม่เป็นมงคลอันดับแรกๆอันดับต้นๆก็คือการรู้จักเลือกคบคน นะรู้จักการเลือกคบคน นะว่าคนใดควรคบ คนใดไม่ควรคบ นี่เป็นสิ่งสำคัญชีวิต ถ้าชีวิตของเราไปคบคนไม่ดีคบคนผิด ก็ทำให้ชีวิตเราเสื่อมหรือว่า เสีย แล้วก็ ไปในทางที่ไม่ถูกต้องได้ แต่ถ้าเกิดเราเลือกคบคนดีคนที่ถูกต้อง ชีวิตของเราก็จะมีแต่ความเจริญ ดังนั้นการคบคนนั้นถือว่าเป็นสิ่งสำคัญประการแรกใน เหตุแห่งความเป็นมงคลกับชีวิตของเรา นั้นพระพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสว่า ข้อที่หนึ่งไม่คบคนพาล นะนี่เป็นข้อที่หนึ่งเลยนะ ท่านทั้งหลายคำว่าคนพาลคือใคร คนพาลเป็นอย่างไร ง่ายๆก็คือคนพาลก็คือ คนไม่ดี คนที่กระทำความชั่ว นะเราเรียกว่าคนพาล หรือเราจะเรียกอีกอย่างว่าปาปมิตรก็ได้ ก็คือมิตรที่ไม่ดีมิตรที่เลวทราม ส่วนลักษณะของคนพาลญาติโยม เราจะรู้ได้ไงว่าใครเป็นคนพาลหรือว่าใครเป็นคนไม่เป็นคนพาล นั้นเขาบอกว่าวิธี วิธีดูคนพาลให้ดูที่สามลักษณะ นะลักษณะของคนพาลมีสามอย่างหนึ่ง เมื่อทำ ก็จะทำในสิ่งที่เป็นสิ่งที่ไม่ดีที่เรียกว่ากรรมชั่ว มีการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเป็นต้น เมื่อจะพูดจะเจรจา ก็พูดแต่วจีทุจริตสี่ประการ มีการพูดเท็จ พูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อ และเมื่อจะคิด ก็คิดแต่เรื่องที่ไม่ดี มีอภิชฌาคือความระโมบโลภมาก มีพยาบาทปองร้ายคิดเครียดแค้นผู้อื่น และมิจฉาทิฏฐิ ก็คือมีความเห็นผิด นะคิดไปในเรื่องที่ไม่ถูกไม่ต้องไม่ตามครองของธรรม นี่คือลักษณะญาติโยม นี่คือลักษณะของคนพาล จากคนพาลจะมีลักษณะเช่นนี้ นั้นบัณฑิตเขาบอกว่าโบราณเขาบอกว่าคนพาล เปรียบเสมือนกับปลาเน่า นะปลาที่มันเน่าแล้วใช้ไม่ได้กินไม่ได้เสียแล้ว ส่งกลิ่นเหม็น อบอวนไปทั่ว นะมีแต่กลิ่นเหม็น นั้นคนที่ไปคบคนพาล เป็นยังไง คนที่ไปคบคนพาลก็เปรียบเสมือนกับใบไม้ที่ห่อปลาเน่า คนพาลเนี่ยเป็นปลาเน่า แต่ถ้าเกิดเราไปคบกับคนพาลเนี่ยก็เปรียบเสมือนกับใบไม้ที่เอาไป ห่อปลาเน่า ก็เป็นสิ่งที่ไม่มีใครต้องการ เป็นสิ่งที่ปฏิกูล เป็นของเหม็น ไม่มีใครต้องการ นั้นญาติโยมนี่คือลักษณะของคนพาล และถ้าเกิดเราไปเกี่ยวข้องเข้า นะ เราก็จะเหม็นเหมือนกับคนพาล เราก็จะไม่ดีเหมือนเขา นะ อันนี้คือการไม่คบคนพาล นะ ข้อที่หนึ่ง ส่วนข้อที่สองก็คือการคบบัณฑิต นะ การคบบัณฑิต คำว่าบัณฑิตคือใครญาติโยม คำว่าบัณฑิตก็คือคนดี นะ บัณฑิตก็คือคนดี หรือจะแปลตามศัพท์ก็แปลว่า บุคคลที่ดำเนินชีวิตด้วยปัญญา นะ บุคคลที่ดำเนินชีวิตด้วยปัญญา เขาเรียกว่าบัณฑิต นะ เรียกว่าบัณฑิต นะ ถ้าเราจะเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือ กัลยาณมิตร นะ มิตรที่ดี ก็คือบัณฑิตนั่นเองญาติโยม สำหรับ ลักษณะบัณฑิตเป็นเช่นไรญาติโยม นะ ลักษณะของบัณฑิตก็ตรงข้ามกับคนพาลนะญาติโยม บัณฑิตเมื่อจะทำก็ทำแต่กรรมดี มีการเว้นจากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ปาณาติบาตเป็นต้น เมื่อจะพูดก็พูดโดยการเว้นจากวจีทุจริต ไม่พูดเท็จ ไม่พูดส่อเสียด ไม่พูดคำหยาบ ไม่พูดเพ้อเจ้อ และบัณฑิตเมื่อจะคิด ก็คิดแต่ในสิ่งที่ดี ไม่ละโมบโลภมาก ไม่พยาบาทปองร้าย คิดแต่สิ่งที่เป็น สัมมาทิฏฐิ คือคิดไปในตามคำลองของธรรม คิดไปในสิ่งที่ถูกต้อง นั้นโบราณเขาจึงเปรียบบัณฑิต ว่าเป็นเหมือนกับของหอม ก็คือพวกกฤษณา พวกดอกไม้ เนี่ยบัณฑิตเขาเปรียบเสมือนกับของหอม ตัวเรา ถ้าเราไปคบกับบัณฑิต ก็เปรียบเสมือนกับใบไม้ที่เอาไปห่อของหอม ก็คือมีกฤษณา มีดอกไม้เป็นต้น ย่อมเป็นสิ่งที่สวยงาม เป็นสิ่งที่หอม เป็นสิ่งที่ปรารถนากับคนทั่วๆไป ถ้าเราไปคบกับบัณฑิตก็มีแต่สิ่งที่ดีญาติโยมนะ สิ่งที่ดี สมดังที่ สุภาษิตคำพังเพยของไทย นะ ได้กล่าวเอาไว้ว่า คบคนพาล พาลไปหาผิด คบบัณฑิต บัณฑิตพาไปหาผล นะถ้าเกิดเราคบคนพาลเนี่ยคนพาลก็จะชักชวนไปในสิ่งที่ผิดกฎหมายในสิ่งที่ไม่ดี แต่ถ้าเกิดเราคบบัณฑิตบัณฑิตก็จะพาไปหาผลก็คือประโยชน์สิ่งที่ดีต่างๆนั้นญาติโยม เพื่อให้ญาติโยมได้เห็นตัวอย่างของการคบคนพาลและก็การคบบัณฑิตแตกต่างกันเช่นไร นั้นอาตมาภาพขอนำเรื่องราวในอรรถกถาแห่งสันตติคุมพชาดก ในวีสตินิบาต มาแสดงให้กับญาติโยมได้เห็นถึงอานิสงส์และเรื่องราวต่างๆของการ ไม่คบคนพาลและคบบัณฑิต นั้นเรื่องที่อาตมา จะได้นำมา เล่าให้ญาติโยมฟังก็คือ เรื่องของนกแขกเต้า ท่านทั้งหลาย ในสมัยอดีตกาลนะมีนกแขกเต้าพี่น้องกันสองตัว นะยังเป็นเด็กยังตัวเล็กอยู่นะยังบินไม่ได้นะยังไม่มีปีก ปรากฏว่า ครั้งหนึ่งเกิดลมพายุพัดเข้ามาญาติโยม นะเปิดลมพายุพัดเข้ามา ก็ได้พัดเอานก แขกเต้าทั้งสองพี่น้องเนี่ยแยกกันไปคนละทิศคนละทางญาติโยม ปรากฏว่าตัวหนึ่ง ไปตกทางทิศเหนือ เป็นที่อยู่ของพวกโจรญาติโยม ไปตกในพวกบ้านหมู่บ้านโจร อีกตัวหนึ่งก็ไปตกอยู่ที่ทางทิศใต้ก็คือ เป็นที่อยู่ของพวกฤาษี ท่านทั้งหลายปรากฏว่า นกแขกเต้า ที่ไปตกที่หมู่บ้านโจร นะพวกโจรก็สั่งสอนให้แต่เรื่องของการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตการฆ่าฟันกันการทำสิ่งที่ไม่ดีการทำปาณาติบาต เนี่ยสอนในเรื่องสิ่งที่ไม่ดี ส่วนนกแขกเต้าที่ไปตกที่หมู่บ้านของฤาษีพวกฤาษีก็สวดมนต์สวดพรฝึกให้เจริญเมตตาพูดดีๆทำดีๆคิดดีๆดังนั้นนกแขกเต้าทั้งสองนั้นก็ถูกสั่งสอนมาแตกต่างกัน ปรากฏว่าครั้งหนึ่ง มีพระราชาองค์หนึ่งญาติโยม ทรงชอบการเสด็จประพาสการล่าสัตว์ นะก็ได้ออกไปล่าสัตว์ปรากฏว่า พระราชานั้นก็ได้ทรงม้าวิ่งตามเนื้อตัวหนึ่งไปนะวิ่งตามไป ตามไปกับอำมาตย์คนหนึ่งนะแต่ซึ่ง พวกทหารก็ตามไปไม่ทันนะท่านวิ่งตามไปกันสองสองพระพระราชากับอำมาตย์สองคน ปรากฏว่าวิ่งทรงม้าไปทรงม้าไปก็ไปเข้าเขตของ ที่อยู่ของพวกโจรญาติโยม นะก็ไปทรงนอนหลับใต้ต้นไม้ต้นหนึ่ง ปรากฏว่า ไป นอนหลับใต้ต้นไม้ที่เป็นบ้านเรือนของโจรนะ ปรากฏว่านกแขกเต้า ตัวที่อยู่ที่หมู่บ้านโจรเห็นพระราชากับอำมาตย์สองคนมานอนอยู่ ก็ส่งเสียงให้กับ พ่อครัวที่ทำอาหารนะบอกว่า ให้ช่วยกันจับพระราชาถอด เครื่องทรงท่านเครื่องประดับท่านแล้วก็ฆ่าซะ ฆ่าทิ้งซะ ปรากฏว่าพระราชาตื่นขึ้นมาพอดีญาติโยม ได้ยินเสียงนกนะที่พูดเป็นภาษามนุษย์นะกับพ่อครัวโอ้โหได้ยิน กลัวก็เลยต้องหนีนะโอ้นกนี่มันจะฆ่าเรานะมันจะปล้นเอาทรัพย์สินเงินทองก็หนี หนีไปเพราะว่าปรากฏว่าหนีไปทางอีกทิศหนึ่งก็ไปเข้าเขต หมู่บ้านที่อยู่ของพวกฤาษี ไปพบกับนกแขกเต้าอีกตัวหนึ่ง นะซึ่งอยู่ในหมู่บ้านของฤาษี ปรากฏว่านกแขกเต้าตัวนี้เห็นพระราชาและอำมาตย์หนีมาด้วยความตื่นตระหนกก็ต้อนรับพูดจาด้วยคำไพเราะ นะบอกให้มาอยู่ที่อาศัยที่นี่นะพูดจาดี ต้อนรับดี ปรากฏว่าพระราชาก็โอ้ ศรัทธาเชื่อโอ้นกตัวนี้พูดดีจัง ก็เลยเล่าให้กับนก นก แขกเต้าที่อยู่ที่หมู่บ้านของฤาษีฟังว่าเนี่ยไปมาอีกหมู่บ้านหนึ่งไปเจอนกแขกเต้ามาจะฆ่าเราจะปล้นเรา แต่ท่านเนี่ยพูดดีพูดจาดีจังเลย นกแขกเต้านั้นก็เลยตัดสอนพระราชาว่า การคบคนเช่นไร ก็จะเป็นคนเช่นนั้น ถ้าเกิดเราไปคบกับคนพาลนะเราก็จะเป็นเช่นอย่างคนพาลเหมือนกับนกแขกเต้าตัวนั้น ไปอยู่หมู่บ้านโจรก็เป็นโจรมีนิสัยเหมือนโจร แต่ถ้าเกิดเรามาอยู่กับคนดี นะเราก็จะเป็นคนดี ดังนั้นญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย มงคลข้อที่หนึ่ง และข้อที่สอง ที่จะทำให้ชีวิตของเราเป็นมงคลก็คือการไม่คบคนพาล การคบบัณฑิต ถ้าญาติโยมสามารถที่จะทำได้ นะท่านทั้งหลายก็สร้างความเป็นมงคลให้เกิดขึ้นกับชีวิตของเราแล้ว เนี่ยเราไม่ต้องไปแสวงหาอะไรภายนอกมาเลย ไม่ต้องไปแสวงหาใครมาช่วยไม่ต้องไปแสวงหาสิ่งใดมาช่วยให้เป็นมงคล เพียงแค่การ เรากระทำก็คือการที่เรา ไม่คบคนพาล ไม่คบคนชั่ว คบแต่บัณฑิต คบแต่กัลยาณมิตร เท่านี้ชีวิตของเราก็จะเป็นมงคลแล้วญาติโยม ดังนั้นมงคลข้อที่หนึ่งก็คือการไม่คบคนพาล และมงคลข้อที่สอง คือการคบบัณฑิต นั้นวันนี้ก็ได้แสดงธรรมมาก็คงจะพอสมควรแก่เวลา สุดท้ายนี้อาตมาภาพก็ขออนุโมทนาทุกท่าน ที่ได้ตั้งจิตตั้งใจสดับรับฟังพระธรรมเทศนา ขอความสุขความเจริญจงมีแต่ทุกท่านทุกคนเทอญ